สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้เป็นไพ่ห้าดาบเลย แล้วก็เป็นไพ่ Justice นะครับ เป็นไพ่สี่เหรียญ The Hierophant อ่าไม่ใช่เป็นไพ่ Judgment แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วยโอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมี negative พอสมควรแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เวลากับการ balance สมดุลในเรื่องของความรู้สึกอาจจะต้องมีการปรับความคิดปรับอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เรา หลุดพ้นจากในเรื่องของความรู้สึกมีสัญลักษณ์ของการจบสิ้นนะครับมีสัญลักษณ์ของการจบสิ้นเท่าที่ดูเนาะเพื่อเราจะได้เคลียร์ปัญหาจบปัญหาไปให้ได้เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะมีในเรื่องของความยึดติดความรู้สึกสิ่งต่างๆอิทธิพลของดาวราหูโคจรมากลุ่มลัคนาของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับดาวราหูมาจากภพเรือนวินาศวินาศเนี่ยเวลาโคจรทับลัคเนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเหมือนไพ่สี่เหรียญเลยสี่เหรียญคือการยึดติดการเทิดทูนการ กอดรัดนะครับไว้มันเลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปต่อได้เราอาจจะแบบ อยู่กึ่งกึ่งกลางๆกับในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถตัดสินใจได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันเลยทำให้เราทุกข์หรือท้อใจอยู่กับความรู้สึกในชั่วขณะหนึ่งเพราะว่าอิทธิพลของดาววินาศเนี่ยหรือดาวราหูเนี่ยทับลัคนาจริงๆมันเป็นตำแหน่งพินทุบาทตนุรักษ์พินทุแปลว่าจุดนะครับบาทก็แปลว่าสิ่งที่ไม่ดีพินทุบาทแปลว่าจุดรอยรั่วนะครับของดวงชะตาแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันก็แค่ความรู้สึกถ้าเราไม่ยึดติดมันปล่อยวางทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นไพ่มีสัญลักษณ์ของการปล่อยวางสิบดาบมา judgment มาคุณจะหลุดพ้นจากความรู้สึกและความทุกข์ถ้าคุณยอมที่จะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปและเริ่มต้นใหม่เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยหมายถึงลักษณะของการเริ่มต้นอิสระกับความคิดนะครับจินตนาการความรู้สึกการมองโลกในแง่ดีแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีโอเคความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแต่ว่าเท่าที่ดูคือตอนนี้ดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพุธได้เดินโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะ เป็นตำแหน่งสุภะก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ไปอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาดี ถ้าถ้าสมมติว่าเราแบบพยายาม ติดต่อสื่อสารชัดเจนนะครับ สิ่งต่างๆเคลียร์สิ่งต่างๆให้มันโอเค เลือกในการตัดสินใจที่ถูกต้อง คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ความหวังใหม่ๆของการเริ่มต้นเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูไพ่กันก่อนนะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมกับชาวมีนลัคนามีนด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เจ็ด ถ้วยสามถ้วย คิงถือถ้วย หนึ่งไม้ ไพ่ใบสุดท้ายเด็กถือถ้วยมาตรงกันเป๊ะเลยนะครับโอเคอิทธิพลใต้สำรับเป็นไฮโรแฟนโอเค ก็ค่อนข้างดีเกือบทุกใบใบนี้กลางๆคือความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีในลักษณะของการที่ต้องใช้เวลากับการปรับการเข้าใจการเปิดมุมมองนะครับแล้วคุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับได้อะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆหนึ่งเด็กถือถ้วยเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปบางครั้งความรักความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ในลักษณะของการเข้าใจการเรียนรู้กันให้มากขึ้นแล้วเราจะอยู่กับเขาได้ดีขึ้นนานขึ้นแล้วก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดปัญหาน้อยลงนั่นเองนะครับคืออยากจะบอกสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนว่าในบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าทุกอย่างคือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ว่าถูกแล้วนะครับต่อยอดพัฒนาอย่างไรผิดแล้วรู้จักปรับและแก้ไขหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องประคับประคองไปเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวความรักความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจอย่างไรแล้วเราจะไม่ถามเขาเหรอว่าเขาต้องการอะไร ในสิ่งที่เขาต้องการมันก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้อยากจะทำบ้างในสิ่งที่เรารู้สึกแบบนั้นนะครับเหมือนกับสิ่งที่เราก็ต้องการจากเขาเหมือนกันถูกไหมเราต้องการให้เขาซื่อสัตย์จริงใจกับเราต้องการให้เขามาใส่ใจเทคแคร์กับเรานั่นมันเป็นความรู้สึกของเราแล้วเขาล่ะ เราเราได้เราได้ถามหรือเราได้รู้สึกไหมว่าเราตอบรับในสิ่งที่เขาต้องการหรือยังนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันไม่แพ้กันเลยเราถ้าเราชี้ประเด็นไปว่าเขาผิดเขาผิดเขาผิดถ้าเราคิดแค่นี้นะครับความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะอันนี้คือบอกเป็นกลางผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนั้น โอเคฝ่ายนั้นทำผิดอะไรนะครับไม่จริงจังอะไรไม่จริงใจอะไรหรืออ่าเขาเรียกว่าไม่ชัดเจนอะไรทับซ้อนอะไรกับในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นมันคือความผิดในสิ่งที่เขาต้องปรับและแก้ไขนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่เข้าใจนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้ Relation น่ะมันยากเพราะอะไรมันยากเพราะมันต้องใช้ลักษณะของคนสองคนแค่บางสิ่งบางอย่างที่เราตัดสินใจบางคนยังตีกับตัวเองแทบตายอันเนี้ยเราต้องมาเข้าใจในบริบทของคนคนนั้นด้วยถูกไหมครับบางครั้งมันก็ขัดใจเหลือเกินแต่ก็ต้องก้ำกลืนบางสิ่งบางอย่างไปเพราะอะไรครับไม่ได้ให้คุณยอมแบบสีทนได้นะแต่บางอย่างยอมได้ก็ต้องยอมนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราไม่ยอมปัญหามันไม่จบนะครับอ่าแต่ถ้ายอมเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีเพราะเขาอาจจะได้คืบเอาศอกได้เช่นกันเนาะคืออาจจะอธิบายยาวไปนิดนึงคือไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะมีการหลุดพ้นปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับมีไพ่ The Judgment เกิดขึ้นมันทำให้ตัวเราสามารถที่จะมองหาทางออกสิ่งดีๆนะครับมีพลังงานบวกในทิศทางที่ดีขึ้นจากไพ่เด็กถือถ้วยนะครับมันจะมีอนาคตที่ดีเพราะคุณจะหลุดพ้นและคุณอาจจะมองเห็นแสงสว่างที่ดีดีขึ้นหรืออาจจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีดาว พุธนะครับคือดาวคู่ครองของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะเป็นการต่อยอดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วยังมีดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนลาภะเล็งไปที่ดาวอังคารนะครับที่อยู่ในภพปุตตะ เล็งกันเป็นดาวคู่มิตรเสน่หานะครับมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นดูหวานชื่นดูมีความรู้สึกมีความหวังใหม่มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีโยนทิ้งไปอย่าเก็บกักพลังงานสิ่งเหล่านั้นเข้าหาตัวเพราะดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการซึมซับในด้านที่มันไม่ค่อยโอเคให้เราพยายามปล่อยวางสะกดบางสิ่งบางอย่าง ให้มากขึ้นหรือยับยั้งตัวเองให้มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องอารมณ์เพราะดาวราหูเนี่ยนะครับเวลาอยู่ในละคือบอกไว้ก่อนว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยอยู่ในราศีมีนเนี่ยทุกดาวที่เป็นบาปเคราะห์นะ แม้กระทั่งศุภเคราะห์ก็ยังไม่ค่อยดีเลยแล้วยิ่งเป็นดาวบาปเคราะห์อย่างราหูที่มาจากภพเรือนวินาศนะครับบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่อาจจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะวินาศแปลว่าพังทลายแปลว่าจบสิ้นมันตรงกับนี่ไหม สิบดาบ คุณถึงจะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้นถ้าคุณยึดติดราหูมีสองด้านนะครับยึดติดกับจมปลักเลยแหละยึดติดแบบจมปลักนะครับกับปล่อยวางไม่สนอะไรเลยนะครับมันมีอยู่สองทางมันอยู่ที่ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนมันไม่มีตรงกลางนะครับราหูไม่มีตรงกลางมันสุดโต่งไปทางแบบไม่เอาอะไรก็คือไม่เอาอะไรเลยนะครับยึดติดก็ลุ่มหลงแบบหัวปักหัวปั๊มก็อยู่ที่ราหูนี่แหละนะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยบอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราจะปล่อยวางไหมถ้าคุณปล่อยทุกอย่างจะหลุดพ้นนะครับโอกาสสิ่งดีๆยังเข้าข้างคุณคุณอาจจะยังมี passion มีความรู้สึกดีๆมีการต่อยอดมีการพัฒนามีการเรียนรู้อิทธิพลใต้สำรับได้ The Hierophant นะครับ Hierophant หมายถึงการเรียนรู้ หมายถึงการพัฒนาความเข้าใจแล้วก็มี passion ที่จะทำให้เขากับเรานั้นมีแรงดึงดูดกันและกันที่ดี เพราะว่าอะไรครับ เพราะหนึ่งไม้เนี่ยมันหมายถึงแรงกระตือรือร้นความรู้สึกนะครับ แล้วก็หมายถึงการติดต่อการสื่อสารด้วย มันอาจจะทำให้เรานะมีโอกาสที่จะมี passion ค่อนข้างเยอะนะครับ แรงปรารถนาที่มีต่อเขาเนี่ยนะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วมันจะดึงดูดทำให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาเราได้ดีขึ้นได้ด้วย สังเกตดูว่ากองไฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของไม้เท้าอยู่แล้ว เพราะไม้เท้าในทางไพ่ยิปซีหมายถึงเขาเรียกว่า ธาตุไฟใช่ครับ แล้วมันก็จะมีเห็นไหมครับ มีพวยพุ่งออกมา มันเหมือนจินตนาการของผู้หญิงคนเนี้ยเขาแสดงออกให้เห็นตีปริศนาไพ่หมายถึงว่าเราอาจจะมี passion กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อเขานะครับ แต่เราต้องพยายามศึกษาเข้าใจและเรียนรู้ มันจะลดช่องว่างระหว่างคุณกับเขาได้ หรือมันจะลดลักษณะของความระแวงความสงสัยกับตัวเขาได้นะครับ ประมาณนั้น ถ้าเราศึกษาเข้าใจกันและกันที่ดีอย่างน้อยนะครับ ความรักความสัมพันธ์มันก็ย่อมมีทางออกที่ดี คุณอาจจะเซนซิทีฟในช่วงนี้อยู่พอสมควรจากไพ่เจ็ดถ้วยนะครับแต่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ดีอยู่ตรงที่ว่ามันคือการหลากหลายอารมณ์ มันหมายถึงจินตนาการความคิดหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าความโรแมนติกก็ได้ เพราะราศีมีนลัคนามีนเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปเฉลิมฉลองกัน บางคนอาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปฮันนีมูนนะครับ หรือบางคนอาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรออกเดทก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ้นปี เพราะว่าช่วงเนี้ยมันทำนายก็คือ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวานะครับ มันเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คุณอาจจะมีในเรื่องของงานกินเลี้ยงปีใหม่ ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย มันก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลาย มีความรู้สึกดีๆ ดาวราหูมาจากภพวินาศกุมลักษ์เนี่ย มีโอกาสได้ไปต่างประเทศค่อนข้างสูงสำหรับชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนนะครับ ส่วนไพ่คิงถือถ้วยแปลว่าคุณยังมีเสน่ห์ดึงดูดใจมีความรู้สึกดีๆมีความประทับใจที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมองอะไรในทางที่มันเป็นแบบ positive แหละแต่ก็เอ่อต้องใช้เวลากับการเรียนรู้การเข้าใจและก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะอ่า เขาเรียกว่าเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกันเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขากับเราจะได้ปรับและก็เห็นมุมมอง ร่วมกันที่ดีมันมีโอกาสที่เขากับเราจะลงเอยกันได้เพราะเห็นพ้องไปในทางเดียวกันเหมือนกับว่าเรามีคนที่ ดีนะครับในสิ่งที่ดีมีการพัฒนาจากเด็กถือถ้วยเนี่ยขึ้นไปเป็นสามถ้วยเลยมันแปลว่าโอกาสของการที่เขากับเราเนี่ยจะสมัครสมานสามัคคีกันเข้ากันได้เนี่ยมันก็ย่อมมีอยู่แล้วแค่อาจจะต้องให้เวลาแล้วก็ปรับความคิดปรับมุมมองแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นและอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็น toxic ต่างๆจบมันลงไปให้ได้นะครับแล้วค่อยๆ move on สุดท้ายคุณจะ move on จาก ความเป็น toxic ต่างๆได้ประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวต้องแอดไลน์นะครับได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ